ตันอยู่
ฉันลาออก
สนุกฉันไปฉันแบบ
<laughs> ฉันลาออก
ฉันควรจะ
feel รักแรกที่ลืมยากอะ get ป่ะ
เฮ้ย คำคม
อารมณ์
มันเป็นสำนวนออนลี่มันแบบว่าคุยกันหลังจากนั่นแหละไปต่อ
เฮ้ย
แต่ก็ชอบนะตอนนี้
เลือดไหลเลือดไหล
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปานค่ะ
ปอมค่ะ
ดีมค่ะ
พบกับพวกเราทั้ง3คนในรายการมโนแจม
มโน แจม เรามาเกริ่นกันก่อนเลยดีกว่าก็คืออย่าง EVERY ของเราเนาะอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเราจะมีนิยาย BL เนาะที่เป็นชายชายอย่างที่เราเคยเห็นกันทั่วๆไปทั้งแบบเพราะเราคู่กันที่เป็นงานไทยหรือว่าจะเป็นงานแปลอย่างแบบพันศาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะมีงานที่เป็นงาน
ใช่ฮะ
GL ที่เป็น Girl Love ก็คือหญิงหญิงด้วยเหมือนกันคิดว่าหลายๆคนน่าจะเห็นมาจากตัว
ต้อง
23.5 องศาที่โลกเอียงเนาะเพราะว่าเขามีเป็นซีรีส์ด้วยแล้วก็ช่วงงานหนังสือเขามีนักแสดงไปด้วยเนาะที่เป็นน้องมิวกับน้องเลิฟ
ใช่แล้ว
ทีเนี้ยวันเนี้ย ด้วยความที่หลายๆคนน่าจะเข้ามาจากตัว 23.5 องศาที่โลกเอียงเนี่ยแหละเราก็เลยหยิบนิยายที่เป็น GL เรื่องอื่นๆของ EVERY เนี่ยมาให้หลายๆคนรู้จักกันเผื่อจะแบบเอาไปเพิ่มกองดองหรือว่าแบบพออ่าน
เอวายใช่แล้ว
อืม
23.5 รู้สึกจะอ่านโทนคล้ายๆกันหรือว่าแบบอยากจะลองเข้ามาสู่จักรวาลนี้อะไรเงี้ยก็คือมาแนะนำกันสำหรับป้ายยาเพื่อนๆเพิ่มเติมเนาะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเรื่องป้ายยาขอให้บอกค่ะเราถนัดค่ะ
ถนัด
<laughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราขอมาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่าที่วันนี้เราจะมาแนะนำกันนะคะนั่นก็คือเรื่อง Warm Eyes ดวงตาของเธอนะคะผลงานการเขียนของคุณพิลโลมาร์คนั่นเองจ้า
พิลโลมาร์ค
ชื่อเรื่องดูอบอุ่นอะเอาจริงตอนเห็นครั้งแรกแบบอุ๊ย
จริง
จริงเธอ
ดูเป็นดวงตาที่อบอุ่น
ดูแบบดูหวานไหม
แต่มันต้องมี something อ่ะ
หวานหวานขมขมไหม
ใช่ จริงๆต้องบอกว่าแบบ
ดราม่าไหมเนาะ
ตั้งแต่สังเกตนิยายแนว GL มามันจะชอบมีแบบเหมือนกับเปิดมาแล้วมีความหวานแต่มันก็จะมีสอดแทรกปม
มีปมเนาะ
หลายๆเรื่อง
ใช่ใช่ใช่
ในแต่ละเรื่องของเขาเองด้วยกันอะไรเงี้ยอย่างตัวเรื่อง Warm Eye เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้ว ตัวจะมีตัวละครสองคนเนาะคือเป็นตัวเอกสองคนจะมีคุณนารา
คุณนาราและคุณเพียงพินจ้าคุณนาราเป็นเด็กกำพร้าอืม
ไกกะ อุ้ย อ่ะให้เขาเล่าเลย
โตท่ามกลางแบบว่าสังคมอาชญากรรมที่อยู่เมืองวอชิงตันอะไรเงี้ยแล้วเธอพยายามจะแบบหลีกหนีจากเรื่องร้ายๆพวกเนี้ยคืออยากออกไปจากตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยคุณเพียงพินอ่ะเขาเป็นเศรษฐีเมืองไทยที่อยู่ที่นั่น
อ๋อฮะ
และกำลังตามหา
เดี๋ยวนะมีแบบเอ๊ะ
และกำลังตามหาแม่บ้านแต่จริงๆอ่ะ
อืม
เขาอ่ะไม่ได้ต้องการแม่บ้านธรรมดาหรอกเอออะไรเงี้ยอยากรู้ก็
feel แบบ
อยาก อ๋อบอกเลยบอกเลยบอกเลยนะ
อืม
ไม่คือชื่อเรื่องมันคือ Warm Eye ใช่ป่ะคิดว่ามันต้องมีเรื่องเกี่ยวกับตาแหละเพราะในเรื่องอ่ะจริงๆแล้วคุณเพียงพินเขาเหมือนกับว่ามีปัญหาเรื่องแบบเขา
อืม
ตาบอด
ตาบอดมองไม่เห็นอะไรเงี้ยเขาก็เลยตามหาแบบ
sorry
feel แบบว่าคนแม่บ้านหรือว่าคนที่จะคอยอยู่กับเขาอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเขาก็จะมี
ใช่
อืม
ปมอยู่บ้างหลังอีกว่าจริงๆแล้วเขาเหมือนกับตามหาคนที่มาอยู่ด้วยเพราะว่าเขาอยากจะหาคนเป็นไม้กั้นหมาเพราะว่าอย่างที่บอกเนอะว่าแบบเขาเป็นเขารวยอ่ะเขา
เขารวยแต่เขาตาบอดไง
กลัวมีคนมาแบบ
แล้วมันก็เลยมี
ใช่
วาง
คนแบบหมายปองจะมาเอา
ปอกลอก
ใช่ใช่ใช่อะไรเงี้
สมบัติอ่ะอืม
อ๋อ
ยซึ่งเราก็ต้องลองดูต่อไปนะว่าความสัมพันธ์ที่เกิดจากการแบบอยากจะให้เขาเข้ามาเหมือนกับความสัมพันธ์ที่เกิดจากการจ้างงานเข้ามาเพื่อทำหน้าที่ตรงเนี้ยสุดท้ายแล้วมันจะเหมือนกับพัฒนาไปในแง่ไหนเพราะว่าในข้างในก็จะมีปมทั้งเรื่องอื่นที่แบบในเมื่อเข้ามาด้วยกันสัญญาทำงานเนาะระยะ
อืม ใช่
อืม
เวลาทำงานเสร็จปุ๊บแล้วยังไงต่อต้องแยกกันไหมหรือจะกลับมาเจอยังไงอะไรเงี้ย
แล้วที่พีคคือเขาอะสัญญากันแค่5
อืม
เดือนใช่ไหม
อือหือ
แล้วคุณ
อืม
ชื่ออะไรนะคุณน้องคนนั้นนะคุณนารา
คุณนาดา
คุณนารา
โอ้ยพูดผิดคุณเพลงบินอ่ะก็กลับมาประเทศไทยอะไรเงี้ยคือห่างกันไปเลย5 ปีแล้วเขาได้กลับมาเจอกัน
อืม อืม
โอ้
อีกครั้งหนึ่งในฐานะลูกค้ารายใหญ่แต่ทีนี้คุณเพลงพินไม่ตาบอดอีกแล้วจ้า
เอา
อืม
ก็เลยแบบเอ้า
อ่ะแล้วช่วงแล้วตอนที่อยู่วอชิงตันล่ะเอ๊ะ
ช่วงที่หายไป5 ปีเกิดอะไร
ใช่
คืออะไรนะ
ขึ้นอะไรเงี้ย
ซึ่งก็ต้องไปดูว่าสุดท้ายแล้วคือ5
ยังไงนะ
ปีนั้นเกิดอะไรขึ้นคือเขาไปรักษาตามาหรือจริงๆแล้วตาไม่ได้บอดหรือ
ตาบอดจริง
อาจจะไม่ได้ตาบอด
เปล่า
ไหมอะไร
สนิทหรือ
เอออะไรแบบ
อย่างเงี้ย
เปล่าหรืออะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้นะคะว่าเบื้องลึกเบื้องหลังหรือว่าความจริงของเรื่องนี้จะเป็นยังไงก็อย่าลืมไปลองติดตามกันในเรื่อง
เนี้ย อืม
Warm Eye ดวงตาของเธอจ้า
เรื่องต่อไปของเขาจะเป็นตัวเรื่อง status คำเรียกสถานะของสองเรานะเรื่องนี้เป็นงานชิ้นที่สองของคุณพิโลมาร์กเนอะก็คือเรื่องอาจจะเกิดต้นมีจะมีเรื่องตัวละครสองคนคือคุณ
ต้น
ตันหยง
ตัน ตันหยงกับคุณแสนเดือน
ตันหยงถูกต้องจ้า
ก็คือคุณตัวคุณตันหยงเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเป็นต้องบอกว่าเป็นเด็กไม่น่ารักอะพูดจาละลายเก่ง
คือมันเรื่องราวเป็นตอนมัธยมก่อน
ใช่ใช่
เริ่มจากตอนมัธย
ใช่เจอกันตอนม .6
เขาเคยเจอกันแต่ว่าไม่
ม
อืม
ได้เจอกันแล้วแบบ
ไม่ได้แบบจบลงด้วยดีอ่ะ
ประสานแบบ เออไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันขนาดนั้นน่ะแค่เหมือนกับว่าเหมือนกับเคยอยู่โรงเรียนเดียวกันแล้วก็เคยเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ แล้วคุณแสนเดือนอะรุ่นพี่อะเขาไปบอกชอบคุณตันหยงนะ
อืม อืม
อาวาซ่าจ้าวาซ่าน
แล้วตันหยงเด็กที่แบบปากร้ายไง
ใช่
ไม่ชอบใช่ไหมล่ะหรือไง
ถึงบอกเขาพูดไม่ดีด้วยไง
แล้วเขาเลยพูดจาไม่ดีใส่คุณแสนเดือนอะไรเงี้ย
ใช่ คือด้วยความที่ยังเด็กด้วยใช่ไหมแล้วพอเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บอะอย่างที่บอกว่าเคยความรู้สึกคือเหมือนเจอกันแต่เหมือนไม่ได้สานสัมพันธ์ต่อเพราะว่าคนหนึงชอบแต่พอมาบอกปุ๊บอีกคนนึงพูดไม่ดีใส่อะ
ใช่ใช่ พูดจาไม่ดีใส่
เขาก็คงแบบเอ้ย
อืม
give up ในความสัมพันธ์เลยแล้วก็คงจะไอความรักก็กลัว
ไม่อยาก
จะเปลี่ยนเป็นความอย่างอื่นที่แบบไม่โอเคไม่อยากจะ
อืม
อืม
เจอก็คือห่างกันไปอะไรเงี้ย
ไม่อยากยุ่งไม่อยากคุยแล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออแล้วพอเขาห่างกันไปเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าช่วงระยะเวลาที่เขากลับมาทำงานเหมือนกับช่วงโตแล้วเสร็จปุ๊บแล้วเขามา
อืม
มาเข้าทำงาน
ทำงานอย่างเงี้ย เออนั่นมาเจอกันอีกรอบนึงในช่วงแบบชีวิตทำงานอะไรเงี้ย
แล้ว เขาเป็นบอสของเราค่ะ คุณแสนเดือนเป็นบอสของเราค่ะคนที่เราเคยด่าเขาเมื่อตอนม .6
ดิฉันถ้าเป็นดิฉันถ้าสมมุตินะดิฉันเป็นคุณตัน
ฉันสตันอยู่
ฉันลาออก
หยงฉันไปฉันแบบ
<laughs> ใช่
<laughs> ฉันลาออก
ฉันควรจะอยู่ที่นี่ต่อไปดีไหมหรือยังไงดีนะ
เออ แต่ว่าน้องเขามีความเปลี่ยนไปแล้วไงโตขึ้นก็มีนิสัยดีขึ้นแบบ
อืม
แต่ว่าในใจมัน
มันอาจ
ก็ยากอยู่นะ
ใช่ใช่
เออมันอาจจะกลายมันเป็นอาจจะเป็นปมลึกๆที่อยู่ในใจ
คือเขาแค่รู้สึกว่าแบบอยากขอโทษอยากพูดดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็แบบเออมันทำไปแล้วอะเนาะแล้วเขา
อืมแต่ฉันกำลังคิดอีกแง่หนึ่งว่าจริงๆนอกจากตันหยงจะรู้สึกไม่ดีด้วยฉันว่ารุ่นพี่คนนั้นคุณแสนเดือนอะ
อืม จะรู้สึกดีอยู่หรอ
น่าจะรู้สึกแย่กว่าเดิมนะคือตัวเองรักเขาไงแล้วแบบไปสารภาพเสร็จปุ๊บก็เดินพูดไม่ดีใส่
เออ ไม่ใช่แล้วเหมือนแบบมันกลายเป็นแบบเหมือนถูกตอกหน้ากลับมาแล้วอะแล้วแบบพอมาเจอกันอีกทีมันจะยังไงวะมันคงนิดนึงแหละตะขิดตะขวงใจนิดนึง
ใช่ใช่ และ และยิ่งถ้าสมมติว่ามันเกิดช่วงมัธยมไง feel แบบว่า feel รักแรกที่ลืมยากอะ get ป่ะ
เฮ้ย
เออ
คำคม อารมณ์
แล้วเป็นแบบ
อารมณ์
รักที่ไม่สมหวังแล้วเจอพูดแบบนั้นแล้วกลับมาเจอกันต่อให้เวลาผ่านมาแค่ไหนฉันว่ายังไงก็คงลืมไม่ได้สนิทอ่ะเออ
มันบาดเลย ใช่ใช่
ก็ต้องมาดูว่าสุดท้ายจะยังไงต่อเพราะว่า
เจ็บหัวใจ โอ้ยเจ็บหัวใจ
ก็มาอยู่ในสถานะบอสกับคนทำงานด้วยอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ก็หวังว่าให้เขาแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานออกจากกัน
ก็แบบ ใช่
เรื่องที่3ชื่อน่ารักมากเลยอะทุกคนนั่นก็คือเรื่อง Pillow Talk บอกร้อยคำรักนั่นเองจ้าเป็นผลงานการเขียนของคุณ
เอส
S นั่นเองจ้า ชื่อเรื่องน่ารักอะ Pillow Talk
พิลโล
Pillow Talk
บอกรัก
บอกร้อยคำรักจ้า
บอกร้อย
feel เหมือนแบบพูดบนเตียงแหละ
เฮ้ย
ไม่ใช่จ้ะ มันเป็นสำนวนออลลี่มันแบบว่าคุยกันหลังจากนั่นแหละไปต่อ
เฮ้ย
เป็นเรื่องราวของคุณ
ของคุณ
เปรวี
เปลวระวี
แล้วก็คุณทิพวารีเนาะเหมือนกับว่าเขาสองคนน่ะต้องบอกว่าเหมือนคุณเปรวดีเขาก็มีเรื่องชีวิตยากอ่ะเหมือนต้องบอกว่าเกิดมาแล้ว
ใช่ มีแบบ คือหม่นหมองเลยอ่ะใช่
ใช้ชีวิตลำบากอ่ะ แบบมีทั้งปัญหาเรื่องอื่นๆปัญหาเรื่องครอบครัวปัญหาในการทำงาน
คือกว่าเขาจะโตมาได้อ่ะ
เออเขาผ่าน
ชีวิตดูเป็นสีเทา
คือแบบ
ลมลุกคลุกคลานใช้คำนี้ <laughs> ฉันพยายามแปล
ใช่สุดๆเออที่ฉันอ่านแล้วคือมันอย่างเงี้ย <laughs> คือมันแบบเฮ้ยคือมันเห็นใจเขาสุดๆอ่ะอืม
คือเขาก็แบบพยายามใช้ชีวิตมาคือพยายามแบบ พยายามเอาตัวเองมาจนมาถึงทุกวันนี้ได้อะเออคือเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะเนอะแล้วพอคนเราที่ผ่านเรื่องปัญหาอะไรมาเยอะความรู้สึกหรือว่าเหมือน
ใช่
feel เราก็จะมองโลกเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีแบบปกติแล้วอะ
ใช่สีเทาไปแล้วว่ะพี่
เข้าใจได้
เออคือไม่ได้หมายถึงว่าตาบอดสีหรืออะไรนะแต่หมายถึงว่าแบบ
ไม่เขามันเหมือนแบบ
มุมมองในการรับความรู้สึกอะไรเงี้ยมันทำให้
ใช่
เออ
แบบเออทุกอย่างก็ดูไม่สดใสทุกอย่างก็ดูแบบว่าดูมืดหม่นไปหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเขาตอนช่วงจุดนั้นนะทำให้เขาได้มาเจอคุณทิบารีเนาะที่เหมือนกับมาเจอกันจากการทำงานนี่แหละ
อืม ใช่
คืออันนี้ก็เป็นเรื่องของวัยทำงานอีกแหละ
ไปทำงานเหมือนกัน
ใช่คือ
ใช่
เนาะ
คุณ เปล
เปลว
คุณเปล
เปลวเปล
คุณเปล
เป็น
วระ
วาน
บอส
วีเออ
ใช่เป็นบอสแบบหวาดหน้าหวาดกลัวเลยที่ใครๆก็ไม่กล้าเข้าใกล้ส่วนคุณทิวาเรียเนี่ยเป็นพนักงานใหม่เป็นแบบพนักงานธรรมดาเลยอืม
อืม อืม แล้วเขาก็เลยเข้ามาเจอกันแต่กลายเป็นว่าแบบ คุณทิพรวีเนี่ยด้วยทิพวารี
ที่
คุณทิวารีเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเข้ามาเป็นพนักงานใหม่เนอะเขาก็จะแบบว่าไม่ได้กลัวบอสเหมือนที่คนอื่นเขากลัวคือเหมือนกับเออเข้ามาใหม่ก็ไม่รู้ว่าเขาเคยทำอะไรไว้บ้างอาจจะไม่ได้เห็นในส่วนที่บอสน่ากลัวเหมือนที่คนอื่นที่เขาทำงานมานานได้เห็นอะไรเงี้ยก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เขาได้รู้สึกแบบว่าเออเขาก็เข้าใกล้ไม่
ใช่ อืมอืม เข้าไป
พยายามแบบ
ได้ยากอะไรเงี้ยก็
เถอะ
เข้าอยากเข้าหา
พยายามเข้าใกล้เออ
ใช่
ก็ทำงานด้วยกันด้วยใช่ไหมแบบพนักงานใหม่มาแล้วมีบอสก็ต้องพยายาม
แล้วเขาก็ค่อยๆรู้ถึงปมปัญหาของคุณเปลวอะนะ
เออ
ก็เหมือนแบบ
อืม
feeling แบบว่าก็พอรู้ว่าเขามีปัญหาแต่ว่าตัวเองก็ไม่ได้กลัวไงแต่ว่ากลายเป็นมาเป็นคนที่แบบอยากเข้าไปช่วยเหลือเขา
เราอยากจะเป็นคนที่เยียวเยียวจะเยียวยา
อืม
เยียวยา <laughs> พี่พูดเลยนะ
<laughs> เยียวเยียวอะไรวะเยียว
เยียวยาเยียวยาแบบอยากเข้าไปช่วยเหลือเขาอะไรเงี้ยโดยที่ก็ไม่ได้แบบหวาดกลัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ รังเกียจอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าปัญหาที่เขาเจอเป็นเรื่องที่มันแบบแก้ไม่ได้นะคือพยายามพร้อมที่จะยื่นมือไปช่วยเหลือ
ใช่ใช่ใช่ คือจะจับมือเขา
อีกแล้วนะเมื่อกี้ก็
เมื่อกี้ฉันจับขวาฉันจับซ้าย
<laughs> จับมือเขา แก้ปัญหาไปพร้อมกัน
ใช่ใช่
ไปจ้าพวกเราทุกคน
เออเขาก็แบบว่าจับมือกันแก้ปัญหาไปด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งตรงจุดเนี้ยต้องขอบคุณมากๆเพราะว่าคุณตั้งแต่คุณทิพย์เข้ามาเนอะคุณเปของเราเนี่ยก็เหมือนกับว่าได้เห็นอะไรแบบในมุมอื่นที่ตัวเองแบบไม่ค่อยได้เห็นมาตลอดอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
อาจจะเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะอาจจะเปลี่ยนมุมมองใน
ใช
สิ่งที่เคยเหมือนที่ตัวเองผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยเป็น
่ feel เหมือนแบบเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์อะเวลาเราเจอปัญหาแล้วแบบอุ้ยมีคนนั้นอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
คำคม
ขอโทษนะคะวันนี้
อุ้ย
วันนี้ได้คำคมทั้งหมดกี่คำคอมเมนต์ค่ะ
คุณป๊อปเขามาแบบมาด้วย quote of the day นะคะทุกคนวันนี้
อุ้
วันนี้เขาจะ
เดี๋ยวจะให้สรุปว่าวัน
ย
จับปุ๊บอะ
นี้มี quote กี่อัน
แย่มาก
จากคุณป๊อปนะค
จ้า
ก็มันดูเป็น
ะ
feel แบบนั้นเลยนะแบบตอนอ่านแบบโอ้เออถ้าสมมติว่าอ่านแล้วแบบถ้าเราเป็นคุณเปลเขาแล้วแบบเจอคนแบบนี้ก็ต้องรู้สึกแบบเออดีด้วยแหละเออ
ก็ต้องมีแบบ
มีวันไหวอ่ะเออ
หวั่นไหวแหละแต่ว่าถ้าใครอยากรู้ว่า ปมของคุณเปรวระวีมีอะไรบ้างแล้วก็คุณทิพวารีเป็นแบบไหนจะช่วยเหลือยังไงบ้างอันนี้
เกิดอะไรขึ้น
อืม
ไปติดตามกันได้ในเล่มนะจ๊ะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องจากของคุณเอสเหมือนกันจริงๆต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหม่
อันนี้เป็น เรื่องใหม่ล่าสุด
ล่าสุด girl love ของเอวายเลยค่ะ
ใช่ ถูกต้องนะคะนั่นก็คือเรื่อง
เป็น กัดสาธิฐานหลายๆคนตามมาจาก 23.5 องศาแล้วเขาอยากจะได้เรื่องอื่นที่เป็นเรื่องใหม่แล้วประจวบเหมาะกับว่าเราก็ออกกัดสาธิฐานพอดีที่เป็นแบบเรื่องใหม่ต่อจากตัว 22.5 องศาที่โลกเอียงเนาะเราก็เลยแบบว่ามีนักอ่านหลายๆคนอ่านแล้วก็ตามมาด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วแบบพล็อตเรื่องนี้มันน่าสนใจมากเอาจริงอ่ะแค่เห็นปกปุ๊บอ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ใช่มันเป็นแบบ ใช
พีเรียดหรือเป่ล่า
มันเป็นแบบเป็น feeling แบบ
คุณหญิงคุณนายคุณหนูหรออะไรอย่างเงี้ย
พีเรียดพีใจดูหน้าปกสวยแบบสวยงามมาก
เออ คำสร้อยเยอะไหม
แย่นะ ไม่ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องอื่นที่เราเล่ามาก่อนนั้นเนาะมันจะเป็น feel แบบว่ายุคปัจจุบันเนาะที่แบบเราทำงานมัธยมบ้างล่ะเจอกันทำงานบ้างล่ะอะไรเงี้ยแต่พอมาเป็นกัจจายฐานอะมันจะเป็นเรื่อง
ไว้ทำงาน อืม
feel แบบว่า period ผสมปัจจุบันเลย
ใช่
คือหน้าปกอาจจะดูมีความเป็นแบบ
อืม
พีเรียด
เป็นท่านหญิงอะเป็นท่านหญิงสอง
เป็นแบบสมัย
จริง
คนอะไร
ก่อน
เลิศอ่ะ
เงี้ย
การแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ
เอาจริง
อืม
สมัยก่อนที่แบบ
คือมันเป็นเรื่องที่เกิดในพศ2456
ก็ดูไม่ได้จริงๆก็ดูไม่ได้ไกลนะ100
อืม
ปีก่อนหน้านี้
100 ปีก่อนหน้านี้เฉย
ไม่ไกลเหรอ
ก็ไม่ได้ไกลมาก
คือมันมีเรื่องราวของ100 ปีก่อนหน้านี้แหละ100
แต่เราก็
และในมีของแบบ100
ปี
ปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้100 ปีและมีเรื่องของใน
อืม
part ที่เป็นปัจจุบัน
ปัจจุบัน <laughs> พูดยากเนาะ
เออ
<laughs> คือต้องบอกว่าตัวเรื่องอันเรื่องกัจจายฐานของเราเขาจะมีเรื่องพวกแบบว่าปัญหาเรื่องพวกม่านประเพณีแล้วก็พวกเรื่องวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี้ยเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ คือสมัยนั้นนะเนาะ
ขนบธรรมเนียมเนาะ
ใช่เพราะว่าในเรื่องอ่ะคือด้วยคำที่ว่า เอาเรื่องเมื่อ100 ปีก่อนก่อนละกันนะไปเกิดปี 24อันนั้น
ใช่ 2456
ใช่ก็คืออันนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ตัวทั้งตัวละครหลักของเราทั้งสองคนนะเหมือนกับต่างคนต่างมีความรู้สึกดีๆให้กันนั่นแหละแต่ว่าสถานะตอนนั้นของทั้งสองคนอ่ะคือคนนึงก็เป็นแบบ
2456
feel ท่านหญิงเป็นแบบหม่อมอะไรเงี้ย
เป็นท่านหญิงเป็นท่านหญิงทั้งคู่เลยค่ะ
ก็คือมีเป็นคนที่มีหน้ามีตามีสถานะทางสังคมเนาะ
ใช่ มีสังคมใช่คือเหมือนแบบมีแบบมีเรื่องมีปัจจัยอื่นที่ทำให้ต้องคิดถึงไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกของตัวเองอะง่ายๆเลยก็คือแบบมีทั้งเรื่องครอบครัวเรื่องปัจจัยทางสังคมต่างๆด้วยอะไรเงี้ยทำให้ต่อให้เขาใจตรงกันเลยเขาก็ไม่สามารถ
อืม อืม มันไม่ทางรักกันได้พูดอย่างนี้เลย
มันไม่สามารถไปต่อได้อะ
เศร้า
ใช่แล้วคือมันก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีก
feel เหมือนเอ้ย ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอุบัติเหตุเป็นอะไรนั้นไปติดตามอีกจ้า
feel แต่ไอ feel ตอนที่เขาเป็นท่านหญิงทั้งคู่อะ feel แบบว่าเป็นเส้นชีวิตเป็นเส้นขนานอะเจออยู่แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เออ
ฉันชอบมากเลยนะ คือมันดราม่าแต่มันก็แบบอืม
มันก็ดูมี
ฉัน
แต่มันเออ
อบอวลไปด้วยความรักแหละแต่ว่ามันดูเป็นแบบ
มันเส้นขนานอะมันไม่เป็นทางบรรจบกันได้
มันไม่มีทางมันไม่มีอะไรที่มันมันไม่มีทางที่สุดท้ายแล้วมันจะแบบกลายเป็นเส้นเดียวกันได้เนี่ยมันต้องแบบอยู่
เออ
ไป
เนี้ยไป
จ้ะ
ขนานกัน feel เหมือนกับว่าณตอนนั้นมันก็เลือกไม่ได้เนอะ
ตลอด
feel เหมือนกับว่าแค่มีเขาอยู่ข้างๆไม่ต้องมีสถานะก็ได้อะไรเงี้ยแต่อยู่ข้างๆก็พอแล้วอะไรแบบเนี้ย
โอ้ เห็นปะ Quote of the day
คำคม
อีกแล้วเหรอ
ปะ
วันเนี้ย
ไม่
สุดยอดคุณป๊อปค่ะ
ไม่แต่ตอนที่อ่านแล้วมันเป็น feel แบบว่าเนี่ยเส้นขนานก็คือแต่ก็ชอบนะตอนที่
บาท
เลือดไหลเลือดไหลขึ้นแล้วค่ะ
แต่ก็ชอบนะตอนที่เป็นเส้นขนานไงอะแล้วพอจบเรื่องร้อยปีอันนั้นมาเขาก็เหมือนกับว่าเรื่องก็จบไปในช่วงอดีตใช่ไหมแล้วก็จะมี part
อืมอืมอืมใช่ มันก็แบบเออมีอุบัติเหตุมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านมา100
อืม
ปีเนาะ
แล้วก็จะมี part ปัจจุบันของเราที่เหมือนกับว่าเขาก็จะ
ใช่
feel เหมือนแบบ จะพูดว่ากลับมาเจอกันได้ไหม
คือเป็นการกลับมาเจอกันที่บังเอิญ
เขาเรียก
เออใช้คำนี้
คือเขาอ่ะคือจะเรียกว่ากลับมาเกิด
มันก็ไม่เชิงมัน
คือเขาว่าเป็นหลานของทวด
เหมือนเป็นความ อ๋อ
อืม
ก็คือแต่ว่าสลับกันนะ
โอเค อ่าอ่า
อืม
สลับครอบครัว
อืมสลับครอบครัวกัน
อ่า
อืม
เขาก็เหมือนกับใจจริงคือ feel มันไม่ได้เป็น feel เหมือนแบบเหมือนกลับมาเกิดเหมือนความทรงจำอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้ขนาดแบบจำได้อะไรขนาดนั้น
อืม ไม่มีใช่แต่เขาอะเคยเห็นทวดคนเนี้ยในบ้านของเขาและรูปและเห็นรูปเลยเขารู้สึกว่าเขาอะชอบกับตกแบบ
อืม อืม
อืม
รู้สึกมีความหลงใหลในตัวของทวดคนเนี้ยใช่ใช่
เหมือนมีความผูกพันอะไรในนี้ปะเออ
feel relate อะแบบว่าเอ้ยฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนเคยเจอมาก่อน
เออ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 
ใช่เหมือนทำไมรู้สึกถึงชอบเขาอะไรเงี้ย
เหมือนมีเออรู้สึกเหมือนแบบ
คนลุกอะ
อะไรแบบเนี้ย
ใช่โอ้มันแบบ
feel เหมือนรู้สึกเดจาวูไหม
ขนลุกอ่ะ
ใช่มันรู้สึกว่าแบบ
ใช้คำว่าเดจาวูไหมซึ่งในยุคปัจจุบันเขาจะมีชื่อว่าอธิษฐานกับคุณกัจจกรใช่ไหม
เรื่องเนี้ยชื่อเพราะหมดเลยคำที่ใช้แบบสละสลวยอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
จริง
คือชื่อเรื่องอย่างกัจจอธิษฐานเนี่ยเขาเอาชื่อตัวละครสองตัวมารวมกันเนาะคุณอธิษฐานกับคุณกัจจกรก็เลยชื่อเรื่อง
ก็คือมาจาก รวมกันจ้ะ
ใช่
เป็นกัจจอธิษฐานคือพอเขา
อืมชื่อน่ารักอ่ะ
มาเจอกันหลังจาก100 ปีผ่านมาใช่ไหมพอเขามาเจอกันปุ๊บอะเขาก็รอบเนี้ยก็คือสามารถสานสัมพันธ์ต่อได้แล้วแหละเพราะว่าแบบว่าแต่ละคนก็มาอยู่ในสถานะ
ใช่ มันก็มีความปัจจุบันมากขึ้นเนาะ
ปกติเออแบบว่าสังคมก็ตอบ
เปิด
เปิด
รับเรื่อง
กว้าง
กว้าง
เปิดกว้างมาก
มากขึ
ขึ้น
ขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีประเด็นเรื่องอื่นๆที่เข้ามาแทรกอีกเพราะแบบต่อให้สังคมเปิด
้น
ใช่จ้ะ
กว้างจริงแต่ว่าสังคมนั้นคือสังคมที่เราอยู่หรือ
ถูกจ้ะ
อืม
เปล่าที่เปิดกว้างอะไรเงี้ย
เปิดกว้างที่แปล
เปิดกว้าง
เออ
ว่า
จริงไหมหรือยังไงอะไร
ใช่เพราะว่าเขาก็ต้องแก้ปัญหาตรงส่วนนั้นอีกเพราะว่าต่อให้สังคมเปิดกว้างแล้วคนข้างตัวเราล่ะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ต้องมา
ใช่จ้า
อืม
ลุ้นความรักเขาต่อว่าแบบเออตอน100 ปีเขาไม่สำเร็จด้วยมั่นสังคมแล้วก็
แล้ว
อะไรต่างๆนานาแต่พอมาต่อมาอีก100 ปีถัดมาเขาก็จะเจอปัญหาเรื่องอื่นแทน
ใช่
เออ
อืม
ก็มาดูกันนะคะว่าเขาจะฝ่าฟันอุปสรรครักครั้งนี้ไปได้หรือเปล่า
อ่ะ
ถูกต้องจ้า
จ้า ไปต่อกันที่เรื่องที่ห้าจ้ะทุกคนเรื่องสุดท้ายแล้ว
เรื่องนี้เชื่อว่านักอ่าน
คุณเป็นไร
น่าจะรู้จักกัน
และแฟนๆของเราต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนนะทำไมอ่ะฉันก็เลยติดไปด้วยว่า
อะไร <laughs> นั่นก็คือเรื่อง
เหมือนเป็นแบบ 23.5 องศาที่โลกเอียงนั่นเองจ้า
ก็คืออย่างที่เกริ่นไปว่าหลายๆคนก็ตามมาจากตัว23.5องศาที่โลกเอียงใช่ไหมล่ะ
ใช่ แล้วใครที่เป็นแฟนมโนแจ่มก็คงน่าจะได้ดู react กันแล้วใช่ไหมล่ะ
จ้า
คุณเป็นไรอ่ะ
ชอบอะชอบ
ตัว 23.5 องศาที่โลกเอียงนะคะเป็นงานเขียนของคุณน้ำเงินนามสมมติเนาะพอเรากลับมา 23.5 องศาที่โลกเอียงเรื่องนี้จะกลับมาเป็นช่วงปัจจุบันและเป็นช่วงมัธยมแหละ
มัธยม
อืม
คือในเรื่องอ่ะจะมีองศากับมี
สัน
ซัน
ซันสองคนเนาะอย่างที่เราเห็นก็คือตัวองศาเนี่ยเขาจะเป็น feel แบบว่า เป็นผู้หญิง
introvert อะ
เออ
เออแบบ
เป็น
เป็นคน
feel
introvert เลยอะไร
เงียบๆปะ
นิ่งๆเงียบๆอะไร
เงี้ย
เออ
เงี้ย
คือเขาสวยนะแต่เขาเป็นแบบไม่โดดเด่นอะ พอเขาคือชอบอยู่เงียบๆไม่ชอบแบบ
อยู่เงียบๆไงเออ ไม่ชอบ
อะไรแบบ
ไม่ชอบยุ่งกับ
จุกจิ้งสุงสิง
เออาใช่ใช่
ใครอะไรอย่างเงี้ยแตกต่างจาก
ในขณะที่ตัวซันก็คือเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือสวย
อืม
คนดังของโรงเรียนไปเลยจ้าใช่ใช่
ด้วย feel เหมือนแบบดาวโรงเรียนไปเลยจ้าที่แบบว่า
เหมือน ตามชื่ออะเป็นแบบเป็นพระอาทิตย์
เออเป็นพระอาทิตย์
พระอาทิตย์อะจ้ะ
อะเป็นแบบเหมือนแสงสว่างแบบสดใส
อืม
อืม
กับคนทั้งทุกคนรอบข้างอะไรเงี้ยเออ
ก็นั่นแหละเพราะความสดใสนั้นแหละ ทำให้คุณองศาของเราแบบ
เลยแบบกระแทกใจ
มองเห็น
ปลื้มตอนแรกแค่ปลื้มแล้วก็เปลี่ยนเป็นความชอบแล้วก็เปลี่ยนเป็นความรัก
ชอบฉันชอบ
อุ้ยอันนี้ก็มาไม่ต่างกันเลยนะ Quote of the day by ดีม
ใช่ใช่ อ่านจะอ่านแล้วชอบ
อินอินมาก
งง
อืม
อินมากอินอันดับหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะเขาก็เลยทีเนี้ยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าตัวองศาเองก็รู้สึกว่าตัวเองแบบเฮ้ยซันจะมาเห็นเราได้ยังไงด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าพยายามจะเข้าหาแหละคือเขาก็
ใช่ใช่ อืม เรียกว่าวันหนึ่งมีโอกาสได้คุยกันแต่เป็นการคุยกันที่
พยายามทำ เออนั่นแหละ
คุยกันผ่านแชทใช่ไหม
ใช่แชทที่ไม่ได้เปิดเผยตัวตนไง
อืม เพราะว่าเขาก็กลัวแหละคืออย่างที่บอกว่าพอเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงทั้งคู่อย่างเงี้ยเขาก็จะ
เราอยากคุย
ก็ไม่เหมือนแบบก็ไม่กล้าไม่มั่นใจเนาะ
ใช่ก็ไม่กล้า แล้วยิ่งแบบว่าเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้สุงสิงกับใครด้วยอย่างเงี้ยก็ยิ่งแบบไม่มั่นใจเข้าไปอ่ะแล้วคือซันดูเป็นคนที่แบบทุกคนชอบไงเออก็เลยแบบ
ใช่
เป็นความสดใสของทุกคนในโรงเรียนนี้และคนรอบข้างอะไรแบบนี
ใช่เลย ถูกต้องซึ่งเราก็ต้องไปติดตามดูต่อว่าสุดท้ายแล้วแบบ
้
เขาจะชอบกันไหม
ใช่แล้วจริงจริงๆไหนแอบคิดว่าซันน่าจะรู้ว่าคนที่คุยด้วยอ่ะคือ
เขาจะรักกันยังไง
เป็นใคร
องศาเออแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารู้จริงหรือไม่รู้จริงหรือรู้ช่วงไหนหรือไม่รู้
หรือว่าเป็นแค่การคาดเดาเฉ
<laughs> ใช่ใช่ก็คือรีบมโนตามรายการชื่อเรื่องเนอะ
ยๆอะไรอย่างนี้ มโนแจ่ม
มีทั้งเวอร์ชัน book และอีบุ๊กนะจ๊ะ
หลังจากดูคลิปนี้แล้วเพื่อนๆอาจจะมีกองดองเพิ่มขึ้นกันอีกได้อย่างแน่นอน
ใช่ใช่บอกเลยว่าน่าอ่านทุกเรื่องน่าติดตามทุกเรื่อง
แนะนำว่าถ้าฟังไปห้าเรื่องถ้าแบบว่ากูไม่มั่นใจไม่เคยชิมแนวแบบนี้มาก่อนเลยลองจิ้มสักเรื่อง
ลองเท่านั้นทุกคน
แล้วก็ลองหยิบไปอ่านสักเรื่องแล้วก็ถ้าสมมติรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถูกใจอยากจะแบบว่าเอออยากจะเข้ามาชิมเรื่องอื่นๆอีกอะไรเงี้ยก็ค่อยตัดสินใจซื้อก็ได้อะไรเงี้ยเอาที่แบบว่าตัวเองรู้สึก
ใช่
comfort แล้วก็สบายใจ
ต้องจ้ะค่อยๆถูกต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปได้นะคะทุกคน
ใช่จ้ามาลงเรือไปด้วยกันนะจ๊ะ
ใช่ยังไงก็หลังจากนี้ถ้ามี girl love เรื่องอื่นของเอวาอีกก็ขอฝากไว้ด้วยนะจ๊ะตั้งแต่ตรงนี้
ใช่ ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ <laughs> พวกเรา
พวกเราทั้ง3คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วสำหรับ EP หน้าจะมีอะไรให้เพื่อนๆติดตามกันก็อย่าลืมกด Subscribe
กด
กดไล
กดไลค์กดแชร์นะคะกด
กดแชร์
ค์กดแชร์
กระดิ่งกด Subscribe
กดกระดิ่งจริง
กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้า
ๆเขาไหว้ไปแล้วเขาไหว้แล้ว
สวัสดีค่ะ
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 เขารีบไหว้จังเลยอะ